นานี่
และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
เอริก คันโทนา
น่าจะได้เลยครับลูกนี้ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ถือว่าคู่ควรกับการจะได้ประตูนี้ โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ และเขาก็ยิงเลยครับ
การจะทำตามความฝันให้เป็นจริง ใช่ว่าจะทำกันได้ทุกคน เว้นแต่ว่าคุณจะพยายามมันได้มากพอ นี่คือคำพูดของกองหน้าซูเปอร์ซับ ขวัญใจเด็กผี เจ้าถั่วน้อย ชิชาริโต้ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นได้แค่ตัวสำรอง แต่เมื่อลงสนาม เขาไม่เคยทำให้แฟนบอลผิดหวังครับ ฮาเวียร์ เฮอร์นันเดส คือหนึ่งในกองหน้าที่แฟนผีไม่เคยลืม และจะจดจำเขาตลอดไป สวัสดีครับ Nine Kpn ช่วง Test Player ในโลกของเกมฟุตบอลวันนี้ เราขอนำเสนอกองหน้าซูเปอร์ซับ ฮาเวียร์ เฮอร์นันเดส หรือเจ้าหนูชิชาริโต้มาในปี MC +9 อย่างละเอียดเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอพูดถึงเรื่องความคุ้มค่ากับเงินที่ต้องซื้อก่อน สำหรับเรา Nine Kpn ก็ให้เรื่องความเก่งอยู่ที่6เต็ม10พอครับ เพราะความเก่งสำหรับเจ้าถั่วน้อยชิชาริโต้นั้น ผมคิดว่ายังมีอะไรที่ยังไม่สุดอยู่อีกหลายอย่างครับ อย่างเช่นขี้ไม่สุด แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความคุ้มค่ากับจำนวนเงินที่เทียบกับความเก่งแล้ว ผมขอบอกเลยครับว่า10เต็ม10ไปเลย เพราะเจ้าถั่วน้อยมีราคาที่ถูกมากๆครับ จับต้องได้สบาย และผมขอเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ ฮาเวียร์ เฮอร์นันเดส ปี MC +9 จะเล่นให้มีประสิทธิภาพถึงขั้นสุดนั้น คุณต้องเล่น full team เท่านั้นครับ ถึงจะโหดมากๆ เชื่อผมเถอะครับ อย่าไปร้องให้เสียความรู้สึกเลย ฮาเวียร์ เฮอร์นันเดส ปี MC +9 รูปร่างและสัดส่วนไปในทางตัวเล็กเลยครับ โดยมีความสูงเพียง 175 เซนติเมตรเท่านั้น น้ำหนัก 62 กิโลกรัม ใช้คำว่าบางเฉียบยังได้เลยครับ แต่เวลาเล่นรูปร่างเหมือนจะปกตินะครับ ซึ่งฮาเวียร์ เฮอร์นันเดส ปีนี้ถนัดเท้าซ้ายอยู่ที่ 4 ครับ และเท้าขวาอยู่ที่ 5 ซึ่งเท้าซ้ายก็ตามเกณฑ์ปกติครับ คือพอยิงได้ไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก และฮาเวียร์ เฮอร์นันเดส ปีนี้มีทักษะอยู่ที่ 5 ดาวครับ สายเล่นท่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ หรือจะเล่นขี้ก็ได้ครับ และนิสัยของเจ้าถั่วน้อย PMC ปีนี้นะครับ มีอยู่เพียง 2 นิสัยเท่านั้น นั่นก็คือ finesse shot หรือปั่นโค้ง กับนิสัยเล่นคนเดียวเพียงเท่านั้นครับ จะค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะครับ ฝืนๆ ฝืดๆ อืดๆ ฮาเวียร์ Hernandez ปี MC +9 ปีนี้นะครับ การจบสกอร์ถือว่าไปในทางที่โคตรโหดเลยครับ นี่อาจจะเป็นข้อดีของเจ้าถั่วน้อยที่เห็นได้ชัดมากๆก็ได้นะครับ เพราะพลังการจบสกอร์ที่เยอะ full team อาจเกิน 130 ก็ได้ ซึ่งต่อให้เราไม่ยึดติด stat แต่เวลาเล่นผมก็รู้สึกได้ครับว่าเจ้าถั่วน้อยนั้นคมมากๆ แต่เท้าซ้ายเฉยๆนะครับ ถ้ายิงในกรอบเน้นๆ ก็เข้าอยู่ดีครับผม มาในเรื่องความเร็วกันบ้างครับ เจ้าถั่วน้อยชิชาริโต้เป็นตัวที่มีจุดขายเรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะเขามี speed ต้นที่ดีครับ ถ้ากระชากก็หายเหมือนกัน แต่ได้แค่ต้นนะครับ ปลายไม่ได้ ต้องไปทำลูกแกมมาสัก 60 มิล เปลี่ยนปลอกเปลี่ยนเสื้อใหม่ ถุย ไม่ใช่ครับ คือว่าฮาเวียร์ Hernandez ปี MC +9 ปีนี้ มี speed ต้นที่ดีก็จริงครับ แต่ความเร็วนั้นไม่ได้มีเยอะขนาดที่ว่าจะวิ่งได้ไวครับ เมื่อแตะ first touch ก็จะเร็วแค่ช่วงต้นเท่านั้น หลังจากนั้นก็จะช้าครับ ถ้าจะกระชากต้องหลุดจริงๆ แบบแตะ first touch แล้วถึงกรอบเขตโทษไปเลยครับ ถ้ากระชากตั้งแต่ครึ่งสนามคือไม่ผ่านแน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกไปในช่วงแรก มันจะฝืนๆหน่อย ยังไม่ค่อยสุด ขี้ไม่ค่อยสุด อีกเรื่องที่เป็นจุดเด่นมากๆนะครับ ที่ผมคิดว่าผมไม่พูดไม่ได้เลย นั่นก็คือเจ้าถั่วน้อยปีนี้ ยืนตำแหน่งและหาช่องโหดมากๆครับ ผมขอใช้คำว่าโหดได้เลยจริงๆนะครับ เพราะเขาวิ่งหาช่องได้ดีมากๆ ค่าพลังยืนตำแหน่งที่สูง ปฏิกิริยาที่เยอะ เขาจะคอยวิ่งทำทาง วิ่งหาช่องอยู่ตลอดเวลาครับ ผมอยากให้นึกภาพนะครับ เป็น feel เอโต้ในร่างตัวเล็ก แต่ความโหดไม่เท่าเอโต้ประมาณนั้นครับ มาพูดถึงเรื่องความแข็งแกร่งกันบ้างนะครับ เอาจริงๆเรื่องนี้ไม่ต้องพูดก็ได้มั้งครับ เพื่อนๆคงจะรู้กันอยู่แล้ว แหมผมก็พูดหน่อยละกันครับ นิดนึง เรื่องความแข็งแกร่งนะครับ ฮาเวียร์ Hernandez ปี MC +9 ปีนี้ ความแข็งแกร่งของเขาไม่มีเลยครับ feel เหมือนนักฟุตบอลไม่ออกกำลังกาย สะกิดหน่อยล้ม เบียดหน่อยแถ จะล้มจะนอนอย่างเดียวเลยครับ ไม่รู้ว่าเขาจะง่วงอะไรนักหนา ฝืนสุดๆ ถ้าจะให้ดีนะครับ เล่นสไตล์ฝากบอลแล้วหาช่องครับ จะดีที่สุด อย่าไปพยายามเลยครับ เพราะผมพยายามมาก่อนแล้ว ขอบอกได้คำเดียวว่าเปรตจริง มาถึงเรื่องการยืนตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดนะครับ อันนี้จากใจผมเลย ผมอยากเพิ่มเติมให้ เพราะคนที่จะเล่นฮาเวียร์ เฮอร์นันเดส ปี MC +9 ปีนี้ อย่างหนึ่งคุณต้องรู้ก่อนเลยนะครับ ว่าตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขาก็คือริมเส้นเท่านั้น ถ้าเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายยิ่งดีครับ ลักษณะคือวิ่งริมเส้นล็อกเข้าขวาแล้วปั่นโค้งครับ เพราะฮาเวียร์ เฮอร์นันเดส ปี MC +9 ปีนี้ มีค่าพลังเปิดบอลที่โคตรน้อย คือเป็นตัวริมเส้นที่เปิดบอลโคตรหยาบเลยครับ หมาไม่แดกอะ ต่อให้เล่นเป็นหน้าเป้า หาช่องดียิงคมมีความเร็ว แต่เวลาเล่นแล้วรู้สึกว่าแม่งโคตรอ่อนเลยครับ จากที่ลองมานะครับ ซึ่งผมคิดว่าเจ้าถั่วน้อย ตำแหน่งที่เหมาะกับเขามากที่สุดก็คือริมเส้นครับ เลี้ยงหลบเข้าขวาแล้วปั่นโค้งจะดีที่สุด ใครจะเอาไปเล่นกลางผมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะเขาจ่ายบอลได้หยาบพอกัน หยาบแบบเล่นไปด่าไปอะกระจอไม่แตกก็บุญแค่ไหนแล้ว มาพูดถึงเรื่องเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเห็นบ่อยมากๆ นั่นก็คือการโหม่งครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า AI ที่ตัวเล็ก แถมค่ากระโดดก็น้อย นิสัยการโหม่งก็ไม่มี ไม่รู้ทำไมมันถึงโหม่งดีจริงๆ ฮาเวียร์ เฮอร์นันเดส ปี MC +9 ปีนี้นะครับ ถ้าเป็นลูกเตะมุม เปิดดีๆ แม่งกระโดดโฉบโหม่งได้ตลอด ไม่รู้มันทำได้ยังไง เวลาเล่นกองหน้าก็วิ่งมาโหม่งได้ดีเหมือนกันนะครับ หาช่องมาโหม่ง ผมก็งงเหมือนกัน โหม่งแบบชีวิตนี้เกิดมาเพื่อโหม่งอะเอาแค่นี้ดีกว่า ตัวแม่งนิดเดียวอะ ใครเล่นสายเปิดโหม่งมาจัดไปได้ครับ เจ้าถั่วน้อยปีนี้โหม่งโหด ราคาไม่แพง มาครับ มาพูดถึงเรื่องข้อเสียของเจ้าถั่วน้อยชิชาริโต้ ปี MC +9 กันครับ จากที่ได้พูดมาตั้งแต่ต้นคลิป เพื่อนๆ คงจะรู้กันแล้วนะครับ ว่าข้อเสียของเขาคืออะไร เดี๋ยวผมสรุปให้แบบเนื้อนมไข่ไปเลยครับ ข้อเสียของเขาคือตัวเล็ก วิ่งลากยาวๆไม่ได้ เปิดบอลแม่งก็ไม่ได้ ความแข็งแกร่งแม่งก็ไม่มี เวลาเล่นก็จะฝืนๆหน่อยครับ เล่นยากพอสมควร ไม่สุดสักทาง ทุกอย่างในตัวถั่วน้อยปีนี้อยู่ในระดับกลางๆทั้งหมด แต่อย่างที่ผมได้บอกไปในต้นคลิปนะครับ ถ้าเทียบกับราคาที่น้อยนิดกับการได้เล่นเจ้าถั่วน้อย ปี MC +9 ผมก็ถือว่ายังคุ้มค่าอยู่ครับ เพราะเขาถูกมากๆ ไปลองกันได้ครับ ก็ในช่วงหลังของวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมีไฮไลท์ต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ดูเหมือนเดิม เผื่อเพื่อนๆอยากดูเพิ่มอีกหน่อย เอาละครับ Nine Kpn ของเราวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ